สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ถ้าพลิกแผ่นดินหาเลขทะเบียน 3 คันตรงกันเป๊ะ คอหวยตามหาเลขพลิกแผ่นดิน เหลือเชื่อรถเกิดเหตุ 3 คัน ทะเบียนตรงกันเป๊ะ จากกรณีกระบะพวงมาลัยล็อก เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 66 เวลา 15 นาฬิกา เกิดอุบัติเหตุ พ่อแม่ลูก 2 คน รวม 4 คน คนขับกระบะ 4 ประตู แล้วพวงมาลัยเกิดล็อก เสียหลัก ชนขอบทางด่วนสะพานกาญจนา ฝั่งสำโรงใต้ สมุทรปราการ ทำให้ลูกชายอายุ 6 ขวบที่นั่งมาด้านหลัง ประตูหลังกระจกแตก ลูกชายอายุ 6 ขวบ หลุดออกมาจากตัวรถ ตกลงมาความสูง 30 เมตร เสียชีวิตทันที หลังจากนั้นต้องบอกเลยว่าโลกโซเชียลมีการส่งต่อกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว หลังจากเพจที่นี่สมุทรปราการได้มีการโพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่า โอกาส 1 ในล้าน เลขทะเบียนเดียวกัน แบบนี้ต้องตามเลข ขอบคุณภาพ นคร 45 อัญวุฒิโพอำไพ หลังจากนั้นคอหวยเชื่อกันว่า เรื่องบังเอิญที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นด้วยซ้ำต่างพากันไปที่ร้านขายฉลากกินแบ่ง เพราะเป็นเรื่องเหลือเชื่อที่ทะเบียนรถทั้ง 3 คัน จะตรงกันเป๊ะๆขนาดนี้ ซึ่งหมายเลขทะเบียนดังกล่าวก็คือ 9416 อย่างไรก็ตามเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ